เอาละสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN อีกเช่นเคยนะครับซึ่งไม่ได้ทำคลิปมากี่อาทิตย์แล้ววะ2 อาทิตย์แล้วเนาะก็ เพราะว่ามัน ไอ้นี่ <laughs> ผมไม่ได้ไอ้เบนเดตสักทีนะก็เลยไม่มี deck ใหม่เลยนะแล้วก็กล่องใหม่มาแล้วนะชื่อ Wing of Genesis นะแต่ก่อนที่จะ พูดเกี่ยวกับกล่องใหม่นี่ขอบ่นไอ้นี่นิดนึง <laughs> เห็นแล้วมันก็หงุดหงิดนะทุกคน ไออีเวนต์เนี่ย อีเวนต์ชวนเพื่อนเนี่ยอันนี้ผมทำไปแล้วนะผมทำกับ ID รองตัวเองนะซึ่งมันแจก3 deck นะคือมันแจก เนี่ยครับมันแจกฮีโร่ มันแจกไอ้นี่ แกซี่ของลาสนอนแล้วก็ น้องเล คือคนดราม่ากันน้องเล <laughs> deck โคตรแพงอ่ะแจกฟรีอ่ะโอ้โหผมแบบ <laughs> กุมขมับ <laughs> แบบไอ้บ้าเอ้ยแจกฟรีแล้วคือแจกนี่2ใบ2โอ้โห ติดแต่เชื่อแล้วคือแจกใบนี้ที่ผมไม่มีด้วยนะประเด็นหวานเจี๊ยบแบบบอกเลย แล้วก็แจกไอฮีโร่เนี่ยมันแจกการ์ด Emergency ด้วยนะ2ใบคือแบบ โอ้ใครที่เปิดหาตอนนั้นคือแบบกำหมัดอะบอกเลยส่วนแกซี่นี่ บอกว่าแกซี่นี่ดีนะเพราะว่าคนมันไม่ค่อยเล่นเนี่ย <laughs> เขาก็แจกไปเถอะได้แกซี่อะ ผมก็ดีในส่วนของลาสเนาะแต่ของสกายนี่ไม่โอเคเลย <laughs> ไม่โอเคจริงนะก็ ใครความคิดเห็นอะไรก็บอกผมด้วยกันนะแต่ผมว่า มันก็ต้อนรับผู้เล่นใหม่ได้ดีแหละแต่ผู้เล่นเก่าเราน่าจะกำหมัดพอสมควรนะเพราะว่าเราเสียเวลา เสียทั้งฟาร์มเพชรในการเปิดหาสกายแล้วก็ ผมนี่แหละเสียเวลา <laughs> ไก่ปู <laughs> ก็ พูดถึงกล่องใหม่กันดีกว่านะกล่องใหม่ก็เป็นกล่องเล็กนั่นเองเนาะซึ่ง ก่อนเนี้ยมันมากล่องใหญ่กันรัวๆนะก็แบบติดกันกี่กล่องเนี่ยดูดิ2กล่องนะก็มีขั้นกล่องเล็กมาสักทีนะ ก็ เป็นกล่องที่ว่าเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะ เรียกน้ำย่อยแบบล่อคนที่แบบเล่น อะไรนิดหน่อยหรืออยากเล่นธีมใหม่ก็มาเล่นกล่องนี้นั่นเองเนาะโดย ตัวเปิดของเราก็เฟรมแมนเฟรมชูดนะคือใบนี้เป็น ตัวที่เก่งมากของฮีโร่แต่มันกักของอยู่คือมันบอกว่ามันใช้ฮีโร่2ตัวท่าต่างกันซึ่งเรียกง่ายเหมือน ไอ้นี่ เหมือนซันไลท์เรียกง่ายเหมือนซันไลท์เลยนะแล้วก็เทคบอกว่า เมื่อการดิฟิวชั่นนำการ์ดที่ติดชื่อ Favorite จากใน deck ขึ้นมือได้เลยหรือจากในสุสานนะก็ Favorite มันจะมี การ์ดในเทคนะซึ่งในเกมนี้มีใบเดียวคือเวทสวมใส่นะคือการ์ดจริงมาเป็นกับดักมันไม่มานะ <laughs> มันไม่มาแล้วก็มันกักอยู่นี่เองเนาะซึ่งมันกักนี่ซึ่งอีเทคนึงบอกว่าเราสามารถเสวยการ์ดใบนี้นะถ้าเราใช้ การ์ด เขาเรียกว่ามอนเหลืองในการฟิวชั่นไปการ์ดใบนี้ก็คือเนออสอะเอาง่ายๆเนาะเราสามารถอัญเชิญใบพิเศษ monster level 7ดาวหรือต่ำกว่าที่ชื่อ Elemental Hero จาก deck หรือ Extra Deck ได้นะโดยถือว่าเป็นการเชิญ ฟิวชั่นนั่นเองเนาะก็ สามารถเรียกซันไลท์ได้แบบ ง่ายๆเลยคือสามารถ search favorite ได้สามารถเสกซันไลท์และซันไลท์เทคติดเรียก Miracle Fusion มาได้อีกจาก deck นะก็ ดีตัวนี้ดีมากคือติดไว้ใบเดียวไม่เสียหายนะคือใครเล่นฮีโร่ก็มีใบเดียวพอเนาะคือกล่องนี้คือ รอบเดียวจบ <laughs> ประมาณนี้เนาะ โอเคก็ ใครเล่นฮีโร่ก็ควรมีไว้สักใบหนึ่งนะโอเคเนาะ ต่อมาเป็น Armed Dragon เวอร์ชัน7ดาวเนาะก็วันนี้บอกว่าเราสามารถส่ง monster ธาตุลม1ตัว ธาตุลมหรือ monster level 7ดาวหรือมากกว่าเผ่ามังกร1ตัว ลงสุสาน เพื่อเชิญใบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือได้เลยนะคือสามารถทิ้งมังกรทิ้งธาตุลมมังกร ไม่ดิต้องบอกว่าทิ้งธาตุลมมังกรได้หรือว่าทิ้ง monster 7ดาวที่เป็นเผ่ามังกรได้เนาะก็ไม่ fix นั่นเองเนาะก็สามารถเล่นใน deck แล้วก็ Ruler ได้นะสับใบนี้นะ ซึ่งใบนี้อัญเชิญใบพิเศษนะแล้วก็เทคบอกว่าเราสามารถส่ง Armed Dragon จากมือจาก deck ลงสุสานได้นะที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ target มอนที่อีกฝั่งควบคุมอยู่ หรือไม่ดิ target มอนที่เราควบคุมอยู่เพื่อการโจมตีตามที่สุดลงสุสานคูณ300ก็สมมติส่งไป7ดาวแล้วก็7คูณ3เพิ่มไป 2,001 แบบง่ายๆเพิ่มง่ายมากแถมได้ถมหลุมได้อีก1ใบด้วยนะแล้วก็ ใน turn นี้ จะโจมตีได้เฉพาะตัวที่ เลือกเท่านั้นก็คือตัวที่เพิ่มพลังด้วยเอฟเฟกต์นี้จะโจมตีได้ตัวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะประมาณนี้เนาะก็ใครเล่น Armed Dragon หรือ เล่น deck มังกร ก็สามารถใส่ใบนี้ติดได้นั่นเองเนาะ ก็ผมก็อยากได้แหละแต่มันกล่องเล็กอะผมเอาไปเปิดกล่องในอนาคตได้ไงก็ไว้ก่อนแล้วจะสับใบนี้นะ โอเคไปต่อมาใบนี้เป็นสามัญนะคือเป็นสามัญ7ดาวเผ่ามังกรด้วยโอ้ดีเลยธาตุลม แล้วก็ใบนี้บอกว่าเอฟเฟกต์ การใช้งานเนี่ยจะไม่ถูก negate นะ เมื่อฝั่งอัญเชิญใบพิเศษ monster ที่มันโจมตี 2,000 หรือมากกว่าจาก Extra Deck นะย้ำนะจาก Extra Deck นะอัญเชิญใบพิเศษการ์ดใบนี้แล้วก็ target มอนที่อัญเชิญใบพิเศษ Extra Deck negate ใช้เชิญละครั้งนะสามใบนี้แล้วก็สามารถ special ลงมาได้เลยแล้วก็ negate effect monster ได้ด้วยดีมากสามใบนี้นะ แต่เป็นมังกรด้วยเอามาเล่นกับ Dragon Ruler ธาตุลมที่มาในกล่องนี้ได้นั่นเองเนาะประมาณนี้ ต่อมาใบนี้เป็น เลวทานไอ้นี่มันคือธีมเจนไรเดอร์นะคือมันเป็นธีมใหม่สำหรับกล่องนี้เนาะก็เล่นกับ monster 9ดาวนั่นเองเนาะซึ่ง มัน combo กับ skill ของไอ้นี่พี่ ชาย3ชาย5ชาย5 skill ใหม่ได้ซันสเฟียนะคือ เล่น5ดาวก็สามารถนำธีมนี้ไปเล่นได้นั่นเองเนาะ ก็เทคใช้ monster 9ดาว2ตัวขึ้นไปนะเทคบอกว่าเราสามารถควบคุมได้ใบนี้ได้ใบเดียวเท่านั้นนะคือเราจะมีตัวเนี้ย2ตัวในสนามไม่ได้นะจ๊ะ และเทคบอกว่านะ เมื่อ เทคต่อเนื่องนะ คือฝั่งความโจมตีลดลง 1,000 defense ลดลง 1,000 นะ คือเทคต่อเนื่องนะการ์ดใบนี้อยู่ในสนามนั่นเองเนาะแล้ว free effect เราสามารถสังเวย การ์ดใบนี้อยู่เพื่อเชิญเป็นพิเศษ monster ที่ไม่ใช่ fairy ที่ติดชื่อ Generator XC Monster Extra Deck โดยนำตัวนั้นมาทับตัวนี้ได้เลย ใช้ได้เทละครั้งนะเชีย ก็คือเอามาถบได้นี่เนาะคือเอามาทับเหมือนอารมณ์แบบเรียกโฮป เอามาเรียกโฮปได้นะ ประมาณนี้นะ คือคล้ายๆคล้ายๆอารมณ์แบบโฮปอะไม่ใช่เรียกโฮปนะคืออารมณ์แบบทับอะไรประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาเป็น Wake Up Your Elemental Hero ก็เทคใช้ Hero Fusion 1 ตัวกับมอน Warrior 1 ตัวหรือมากกว่า เนาะก็เทคบอกว่าเพิ่มขึ้น 300 ตามวัตถุดิบ ที่ใช้ในการฟิวชั่นเป็นการใบนี้นะ แล้วก็สามารถโจมตีได้ตาม วัตถุไอ้นี่อะไรนะ เมก สามารถตีได้ตามจำนวน monster วัตถุดิบฟิวชั่นคือเราฟิวชั่นไป3ตัวก็ตีได้3รอบเทคง่าย เพิ่ม300ตามวัตถุดิบ3ใบก็900เนาะ แล้วก็ค่าการนี้ battle กับ monster แล้วก็ทำลาย monster ไปนั้นได้ ถ้าทำยิง damage ครึ่งหนึ่งตามพันจุตีตั้งต้นนะ ก็ สมมติเราทำลายบูอาก็ยิงไป1,500ประมาณนี้นะ แล้วก็ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายเราสามารถเชิญไปพิเศษเผ่านักรบจากในมือหรือจากใน deck ได้นั่นเองนะ ก็เป็น สามัญฮีโร่ที่เรียกง่ายอยู่แล้วก็ ตายก็มีเอฟเฟกต์ดีนะ ก็มีเอฟเฟกต์ที่ดีมากเลยเดียวนะจ๊ะ โอเคต่อมาเป็น Mutant วันนี้เป็น Mutant เป็นธีมใหม่นะ เป็นธีมใหม่สับกล่องนี้เนาะก็เทคบอกว่า ใช้ monster Mutant 8 ดาวหรือมากกว่า3ตัว ใช้3ตัวนี่แล้วก็เทคบอกว่า เมื่อมีการสัตว์ใช้งานเอฟเฟกนะ ฟรีเอฟเฟกเราสามารถใส่เอฟเฟกต์การ์ดนี้ได้เลยนะเราสามารถรีมูฟ monster Mutant จากในมือจากในสุสาน หรือการ์ดที่หงายหน้าอยู่ที่เป็น type กับการ์ดที่ใช้งานนะสมมติเขาใช้ monster แล้วก็รีมูฟ monster ถ้าทำนะถ้ารีมูฟนะสามารถ negate การ์ดใบนั้นแล้วก็รีมูฟการ์ดใบนั้นทิ้งซะโอ้โคตรเก่งเลย <laughs> แล้วก็ค่าการ์ดใบนี้ทำลายนะด้วย การ์ดของฝั่งตรงข้ามเราสามารถนำการ์ด Mutant ที่ถูกรีมูฟ3ใบ แบบละใบนะคือ monster เวทมนต์หรือกับดักจากในที่ถูกรีมูฟขึ้นมือได้เลย ใช้ได้เลยละครั้งก็ ดีมาก ก็สามารถขุด3ใบแถมวันโจมตี3,500นะแต่สูงอยู่นะก็ negate ได้ด้วยนะคือดีใครเล่น Mutant ก็สามารถเปิดกล่องนี้เล่นได้เลยนะวนสัก3รอบเนาะก็เป็นธีมที่เก่งอยู่นะสำหรับตอนนี้นะ ต่อมา Elder วันนี้เป็นสามัญนอปติก้าชาดอเนาะ นาฬิกาชาดอที่เอามาถมหลุมเล่นเนาะก็เรียกยากนิดนึงนะก็เรียกโดยการใช้ synchro กับมอน XC เนาะ และเทคบอกว่าเมื่อการนี้ถูกโทรสารหรือเราถูกเชิญไปพิเศษนะ เธอหนึ่งครั้ง ไม่ดีต้องบอกว่าเธอหนึ่งครั้งสามารถเชิญไปพิเศษ4ดาวจากมือ ถ้าการนี้ลงหลุม target การ์ดหนึ่งใบทำลายทิ้งคือเทคเอาไว้ใช้เทคล่างสุดนะ เทคล่างสุดคือ ถมลงหลุมแล้วก็ ยิงเขาทิ้งหนึ่งใบประมาณนี้นะคือเทคส่วนใหญ่เขาใช้เทคนี้กันเนาะ โอเคก็ไม่พูดมากทำเพลงใบนี้แจ่มแมว ต่อมา Dragon Ruler ธาตุลมนะก็เทคเหมือนกับธาตุไฟเลยนะที่รีมูฟธาตุลม2ใบหรือมังกร2ใบก็สเปรย์ใบพิเศษหรือว่าในช่วงจบ turn อันนี้เชิญใบพิเศษกลับขึ้นมือ แล้วก็ทิ้งธาตุการนี้กับธาตุลมแล้วก็หามังกรจากได้ขึ้นมือได้เลยนะถ้าการที่ดูรีมูฟก็นำมังกรธาตุลมแต่ได้ขึ้นมือได้อีกเช่นกันนะ ประมาณนี้นะก็ คือมันเหมือนกับธาตุไฟเลยนะก็ อันนี้เป็นธาตุลมและธาตุลมมันใช้ง่ายกว่าคือส่วนใหญ่เขาเล่นกับธาตุลมนะ ประมาณนี้ก็ใครเล่นมังกรแล้วก็รูเลอร์ก็สามารถเก็บไว้ได้ดีสักใบสองใบนะประมาณนี้นะ ต่อมานี่เป็นอะไรเนี่ย วาร่า เจไดเดอร์นะก็ เราควบคุมได้ตัวเดียวเท่านั้นก็เราจะมีตัวนี้2ตัวไม่ได้เนาะ ก็เทคบอกว่า เธอหนึ่งครั้งการนี้ อยู่ในมือหรืออยู่ในสุสานเราสามารถส่งเจเนเตอร์จากมือ ลงสุสานชื่อเป็นพิเศษการ์ดนี้ แต่จะถูกรีมูฟเมื่อออกจากสนามนะแล้วก็หากการนี้เชิญเป็นพิเศษเราสามารถสเปรย์ เจเนเตอร์จากมือจากสุสานได้นะก็ คือเราสามารถทิ้งไปนี้เชิญเป็นพิเศษแล้วก็ชุบตัวที่ทิ้งลงหลุมได้ เฮ้ยชุบตัวที่ทิ้งลงมาในสนามได้นะก็ มันจะมีการ์ดอาร์2ตัวแล้วก็ XC ได้แล้วก็เป็นใบเปิด combo ของเจนไรเดอร์นะก็ดี เป็นใบเปิดนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นใบนี้เป็น เจนไรเดอร์ ก็เจนไรเดอร์ของเราพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 defense 1,000 นะก็ควบคุมได้ตัวเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ ในช่วง main phase เราสามารถสังเวยเจนไรเดอร์1ตัวเชิญใบพิเศษ9ดาวชื่อต่างกับตัวที่สังเวยลงสุสานไม่ใช่ลงสุสานสเปรย์ใบพิเศษจากใน deck นะก็ เป็นตัวสเปรย์เปลี่ยน9ดาวได้ก็ดี ก็มันคู่กันเลยนี่หว่า ก็มาคู่กับใบนี้ได้เลยนะคือทิ้งสเปรย์แล้วก็แซกสเปรย์ได้นะ โอเคใบต่อมาเป็น Mutant M05 ใบนี้เป็น2ดาวเนาะก็ normal หรือสเปรย์ใบพิเศษเราสามารถหา Mutant Monster ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ขึ้นมือได้นะ แล้วก็เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้นะแล้วก็ remove การ์ดในมือหรือในสนามซึ่งสเปรย์ใบพิเศษ Mutant จากในมือ หรือจากใน deck ได้นะ อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย มาบอกว่า remove การหนึ่งใบแล้วก็เข้าไป monster จะติดชื่อ Mutant Beast Mutant Mist Mutant แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง Mutant เหรอ อันนี้พิธีกรรมนะ เหมือนกับว่ามัน ติดชื่ออะเข้าแบบ move monster อะไรอย่างเงี้ยมันให้ติดชื่ออะไรพวกนี้ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนี้ ผมก็ไม่เคย อันนี้ผมก็ไม่เคยนี่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้กันว่ามันนี่ยังไง โอเค ต่อมาเป็น อันนี้ Mutant แล้วก็เข้าควบคุม Mutant อยู่ special เป็นพิเศษนะ แล้วก็ เราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้นะ แล้วก็ remove การ Mutant จากมือจาก deck special พิเศษ monster จากมือจาก deck แล้วก็พลังโจมตี อ๋อ แล้วก็ life point เราจะลดตามพลังโจมตี ตั้งต้นที่ special ไปพิเศษมาแล้วก็สมมติเรา special เลือก special แบบตัว1,100เงี้ยสมมติเลือก1,100เนาะ ก็จะเสีย life point 1,100ประมาณนี้นะ โอเค ก็เทคไม่รู้ไอเทคล่างสามอันนี้คืออะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ใครที่ รู้ว่ามันคืออะไรก็บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะ ถ้ารู้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมนานๆผมเจอที Mutant นะ โอเค เราจะมาอะไรวะ Duel Academia มันมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่มีอะไร ไม่มีการ์ดทำเลยใช่ไหมถึงมาแบบเนี้ย ก็เทคบอกว่าจะได้เทคตามเผ่าในสนามแล้วก็ถ้าเทค Warrior B หรือ Pyro เธอหนึ่งครั้ง เราสามารถ สั่งใช้งานเมื่อเราสั่งใช้งานการ์ดกับดักเราสามารถเลือกการ์ดอีกฝั่งหนึ่งใบทำลายทิ้ง ก็ดี ถ้าในสนามเรามีเผ่าไดโนเสาร์ Sea Serpent หรือ Thunder เธอหนึ่งครั้งถ้าเราใช้เวทมนต์ยิง500ถ้าเรามี Machine Fairy หรือเผ่าปีศาจเธอหนึ่งครั้ง ถ้าเราสั่งใช้งาน effect monster เราสามารถ target มอนเคุณหนึ่งตัวพอตีเพิ่มขึ้น 1,000 นะจ๊ะก็ เทคได้แต่ใครก็ได้นะ คือมันจะมี skill เสก Duel Academia นะ ที่มันแลกได้ทุกตัวของภาค GX เลยเนาะก็เป็น skill ที่เอาไว้เล่นขำๆนั่นเองเนาะประมาณนี้นะใบนี้รู้สึกการ์ดเกลือไงไม่รู้ แต่ก็ดีนะคือ Warrior ถ้ามี Warrior สายใช้งานกระดาษปุ๊บยิงการ์ดอีกฝั่งหนึ่งใบอ่ะก็ดีนะ โอเคต่อมาเป็นการ์ดระดับ R แล้วเนาะก็ รู้สึกกล่องนี้มันเฉยเมยมากแต่ถ้าใครรักจริงๆก็เปิดได้นะจ๊ะสำหรับกล่องนี้นะ ก็วันนี้บอกว่า อันนี้คือโจมันกาด <laughs> ไอ้งูของแอสการ์ดใช่ไหมมันคือธีมแอสการ์ดใช่ไหมสำหรับธีมนี้เนาะก็ การนี้พันโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ตามจำนวนวัตถุดิบแล้วก็ถม combo การ์ดใบนี้ก็ ยืนประมาณ 4,000 up เนาะตอนนี้ก็ turn หนึ่งครั้งนะ free effect เราสามารถถอดวัตถุดิบการ์ดใบนี้หนึ่งใบ แล้วก็อีกฝั่งจั่วหนึ่งนะแล้วก็เลือกการ์ด คือ นำการ์ดไอ้นี่เลือกการ์ดจากในมือหรือจากใน field มาสวมให้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ โอ้ยก็ดีนี่เพิ่มวัตถุดิบขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็โดการ์ดอีกฝั่งด้วย ก็ดีนะคือ every player จั่วหนึ่งแล้วก็นำการ์ดในมือ หนึ่งใบยัดใส่ใบนี้แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบให้ใบนี้นี่มันปั๊มวัตถุดิบกันนี่หว่านะแต่ไม่มีอะไรป้องกันเลยก็ save ตัวนี้ด่วนนะโอเค ก็ดีนะใบนี้ดีดีอยู่นะ โอเคต่อมาเป็น Mutant ใบนี้เป็น Mutant อีกใบหนึ่งนะก็ใช้ monster Mutant ที่ ท่าต่างกัน ไม่เผ่าต่างกันใช่ไหมหรือท่าต่างกันโอเคท่าต่างกันนี่เนาะ ก็เทคบอกว่าเมื่อ fusion target การ์ดหนึ่งใบทำลายทิ้งได้เลยนะคือไม่จำเป็นต้องเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเรานะก็เลือกใครก็ได้หนึ่งคนเนาะทำลายไปหนึ่งใบ แล้วก็ไม่ฝั่งสัญญาณเอฟเฟกเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้โดยให้การ์ดใบนี้ การเอฟเฟกจากการ์ดที่ถูกสั่งใช้งานเนาะก็สมมติอีฝั่งสั่งใช้งานเอฟเฟก monster มันนี้ก็จะไม่รับเอฟเฟก monster นะแต่ที่เหลือก็จะรับอยู่นะอย่างเวทมนต์หรือกับดักเนาะ ก็ ถ้าการมินิโลสื่อสาร โดย ถูกทำลายจ่ายการ์ดอีกฝั่งเนาะสามารถนำ การ์ด mutant ที่ถูกรีมูฟหนึ่งใบ ที่ถูกรีมูฟหนึ่งใบขึ้นมือนะใช้ได้ทีละครั้งก็ใบนี้3ใบใบนี้ใบเดียวเนาะก็เป็นใบเวอร์ชั่นรองลงมานั่นเองเนาะประมาณนี้ โอเคมีอะไรไหม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เจเนเรเตอร์อีกแล้วเหรอ เมื่อ normal หรือ special เราสามารถนำเจเนเรเตอร์การ์ดหรือการ์ดเผาพืชจาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ ใช้ได้ทีละครั้งนะก็ special ใบพิเศษก็ search หนึ่งใบฟรีได้เลยนะประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เรียกง่ายนะโดยมันนี้ sac special ได้หรือว่ามันนี้ทิ้งแล้วก็ชุบมาได้นะก็เรียกง่ายอยู่พอสมควรนะ ต่อมา อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยฟรีเฟกเราสามารถสังเวยเจเนเรเตอร์ ตัวอื่น กี่ใบก็ได้นะ เพื่อทำลาย monster อีกฝั่งนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกฝั่งสามารถจั่วการ์ดตาม monster ที่ถูกทำลายได้ใช้ได้ทีละครั้ง คือเอฟเฟกแรกมันก็ดีนะแต่เอฟเฟกจั่วให้ฝั่งรู้สึกแปลกๆ <laughs> คือจะเร่งจั่วให้ไอ้งูนี่มันดูดวัตถุดิบเหรอหรือยังไงอันนี้ไม่ทราบนะแต่เทคบนก็ดีอยู่ ต่อมาอันนี้เฮล่ากับ อะไรวะเนี่ยฮาเดสเหรอ <laughs> มันในนี่ใช่ไหมตีแบบแอสการ์ดไม่ใช่ทอโลกิอันนั้นใช่ไหมอันนี้คือธีม อีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เทคบอกว่าเราสามารถเซเวยเจเนเตอร์มอนเตอร์พอซอมบี้นะ เพื่อ target เจเนเตอร์ ที่ในสุสานที่ชื่อต่างกับตัวที่ถูกสังเวยอัญเชิญเป็นพิเศษ นะครับตั้งป้องกันเนาะใช้ได้ทีละครั้งก็ เทคเฉยๆมากแต่ค่าสเปรย์ไม่ได้นี่ก็ลำบากอยู่เนาะ ต่อมาวันนี้บอกว่าไม่ฝั่งนำการ์ดขึ้นมือโอเครู้แล้วทำไมเขาให้จั่วนะก็ ไม่ฝั่งนำการ์ดขึ้นมือนอกจากจั่วปกติเราสามารถ ให้อีกฝั่งโซการ์ดจากในมือหรือการในสนามที่เป็น monster ลงสื่อสารได้นะก็ให้ฝั่งเลือกเลยว่า อยากส่ง จากสนามหรือสักส่งจากมือได้นะก็เลือก choice ได้เองเนาะก็เป็น text turn หนึ่งครั้งแล้วก็ combo กับตัว จั่วจอมังกัดหรือว่า combo จั่วตัว บึ้มได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ free effect นะไม่ฝ่าสัญญาณเอฟเฟกเราสามารถเซอร์เวอร์เจเนเตอร์2ตัวหรือเผาจอมเวท2ตัวใน gauge การใช้งาน แล้วก็ทำลายทิ้งซะ ใช้ได้ทีละครั้ง โอ้ก็เป็นใบ negate มอนนี่หว่าของดี โอเค ก็ของดีอยู่ในเกมมอนได้นะแต่มันต้องเซอร์เวอร์2ตัวเนี่ยก็ เปลืองนิดนึง ต่อมานี่เป็น Mutant Beast นั่นเองเนาะไม่ได้บอกว่า ไม่ฟังทักไอ้นี่อะไรนะ อ๋อเราไม่อีกฝั่งไม่สามารถ target การ์ดใบนี้ด้วย effect monster ได้เนาะแล้วก็ เธอหนึ่งครั้งไม่ฝั่งสัญญงานเวทกับดัก เว้ยเมื่อสั่งใช้งานเวทนะเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากมือหรือจากในสนามหรือสื่อสาร ไม่ดิต้องบอกว่ารีมูฟการ์ดใบนี้จากสนามหรือจากในมือรีมูฟไปนะแล้วก็ negate แล้วก็รีมูฟการ์ดใบนั้นทิ้งซะแล้วก็ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายโดยการ์ดอีกฝั่ง target การ์ดที่อยู่รีมูฟ Mutant ขึ้นมือได้ที่เป็นกับดักเนาะก็ ดีสามารถ negate เวทได้ หลักคือเอามา negate เวทเนาะแล้วก็สามารถใช้ตัวฟิวชั่น ไอ้นี่เอาจากรีมูฟโซนขึ้นมือได้ก็ดีอยู่นะดีอยู่ โอเคใบต่อมาเป็น Mutant Mist นะ อ๋อมันตามชื่อนี่ อะไรนะนี่ไง Mutant Beast Mutant Mist Mutant Arsenal ใช่ไหมมันไล่เรียงกันเลยปะ ใช่มันไล่เรียงเลยนี่หว่า ก็3ตัวนี้ปะ อันนี้เป็น ไอ้นี่ ไม่ฝากสายใช้งานนะรีมูฟการ์ดใบนี้ จั่ว2ไม่ฝากสายใช้งานแท็บนะ แล้วก็การ์ดใบนี้ไม่รับเอฟเฟกต์เวทมนต์ประมาณนี้ ส่วนใบนี้ก็ ไม่ฝากสายใช้งานมอนรีมูฟ target มอนที่ target มอนใครก็ได้รีมูฟทิ้ง ดี ก็มันจะเป็น3เกลอเลยนี่หว่าก็ ใช้ได้ Mutant โอเค ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรแล้วปะ เจนไรเดอร์ เมื่อการนี้ถูกนำขึ้นมือนะ เมื่อการที่ฝั่งถูกนำขึ้นมือนะสามารถสเปรย์ แบบพิเศษเจนไรเดอร์จาก deck ได้นะก็เฮ้ยดีนี่หว่าใบนี้ เป็นเวสสนามด้วยนะ แล้วก็ ถ้าเรา special summon เจนไรเดอร์ในช่วง turn ฝั่งสามารถเสกโทเค็นได้แล้วก็ทุบทำลายจอ end phase ก็ดีนี่หว่าใบนี้ โอเคก็รู้สึกมันไม่ค่อยมีอะไรนะก็หลักๆก็จะมี ใบสามัญที่หา อย่างละหนึ่งนะ ไอฮีโร่หาใบเดียวนะส่วนใครที่เล่น Mutant ก็น่าจะเปิดสัก2รอบ เนาะ2รอบถึง3รอบนี่เราเอาใบนี้สัก2ใบเนาะแล้วก็ ใครที่เล่น เจเนเรเตอร์ก็น่าจะเปิด มันเป็นการ์ดถูกนะเจเนเรเตอร์ก็น่าจะเปิดได้ครบแหละครับเปิดแบบ รอบหลายรอบเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องหาใบนี้เอามา ไอ้นี่ทับ XC เนาะประมาณนี้เนาะก็เป็นก่อนขั้น กล่องใหญ่นี่เนาะก็ไว้รอซื้อเท่านั้นแต่ไม่ได้ตกผมหรอกผมไปเปิดกล่องเก่าก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะวันนี้นะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nocturn NN ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า